One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองพลนะครับ <laughs> พอดีแวะซื้อหม่ำนะครับ หม่ำมีเยอะแยะเลยนะครับ พอดีเดินทางกลับจังหวัดบึงกาฬนะครับ อ่ะอันนี้จักบาทครับ
อันละร้อย
อันนี้อันละร้อยนะครับ อันนี้แหละครับ
อันละร้อย
อันนี้ก็อันละร้อยนะครับ อันสั้นนี่แหละครับ
ห้าสิบบาท
อันสั้นนี่ห้าสิบบาทนะครับ ไอ้พวกมันนี้ขายยังไงครับ
สิบห้าลูกร้อยค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สิบห้าลูกร้อย
สิบห้าลูกร้อยอ๋อ โอเคนะครับสำหรับร้านนี้นะครับแม่ค้าใจดีเขาไม่ออกกล้องนะครับ ผ่านผ่านนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะครับ ตรงนี้ที่เมืองพลนะครับกำลังเดินทางกลับนะครับ เอาคลิปสั้นๆมาฝากนะครับ นี่เด้ออันนี้อันละร้อยนะครับเด้อ ใหญ่มากนะครับ ขายดีมากนะครับ เป็นชื่อดังของเมืองพลนะครับ นี่อันละร้อยเนาะอันนั้นสั้นห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ